สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญรัตน์ คำศิริ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Patcharawa Dee ดีบานนะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสาม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนานาคแจ้งครับ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สองแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับ สาขาบริหารธุรกิจครับ
ชื่อนางสาวสุมิตรา เงินสว่าง รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์สี่เก้าห้าสองเก้า ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับธุรกิจยาคูนะคะ ธุรกิจยาคูของเรามีทั้งหมด สาม รสชาติค่ะ รสชาติแรกนะคะ เป็นตัว original เป็นตัว orange และตัว light ค่ะ การที่เราจะวางจำหน่ายนะคะ เราจะให้ตัวแทนจำหน่ายกระจายไปที่ตัวเมืองและต่างจังหวัดนะคะ การที่ได้ร่วมลงทุนกับเรานะคะ ก็จะได้รับราคาที่ถูกลงและได้ราคาที่ส่งค่ะ ค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ หรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เราจะมุ่งไปที่นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีและชื่นชอบในตัวยาคูเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีรสชาติที่เปรี้ยวอร่อยนะคะ ต่อมานะคะ ก็ได้รับการตอบรับจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุและวัยทำงานค่ะ เพราะการที่ได้รับยาคูหรือว่าดื่มยาคูนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีประโยชน์ค่ะ ค่ะ คุณค่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะสะอาดสะดวกปลอดภัย ถูกสุขอนามัยครบทุกประการเลยนะคะ และยังคงสารอาหารที่ดีต่อร่างกายนะคะ ให้ดีต่อสุขภาพมีประโยชน์และอีกทั้งยังทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ช่องทางการจำหน่ายของเรานะคะ เราก็จะจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านของชำ รวมไปถึงการขายขายออนไลน์นะคะ ทาง Shopee และ Lazada ค่ะ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีให้ลูกค้านะคะ เราก็จะโฆษณาถึงคุณภาพและของแถมส่วนลดให้ลูกค้าทางโซเชียลมีเดียค่ะ
ห้า รายได้หลัก รายได้หลักของเรามาจากค่าลิขสิทธิ์ การโฆษณา ตัวแทนจำหน่าย การประชาสัมพันธ์ และค่าสินค้าครับ หก Key Partner ครับ พาร์ทเนอร์หลักของเราครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Big C Lotus Top Market เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ และ Minimart ครับ
สินค้ายาคูลท์ดียังไงนะคะ ก็คือว่าสินค้ายาคูลท์ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ ไม่ว่าจะคนแก่หรือเด็กหรือวัยทำงานค่ะ ยอดขายของยาคูลท์บริษัทเรานะคะ หนึ่งปีจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านบาทค่ะ ถ้าขายได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะ เราจะเอาผลกำไรทั้งหมดค่ะ ไปแบ่งกับผู้ประกอบการค่ะ หรือผู้ถือหุ้นค่ะ
การที่ยาคูของเรานะคะ ผลิตออกมาเพราะว่ามีกระแสตอบรับที่ดีและได้การรับการตอบรับเป็นอย่างมากจากผู้คนหลากหลายวัยเลยนะคะ จนกระทั่งยาคูของเรานะคะ ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและผลิตรสชาติต่างๆออกมาเรื่อยๆให้ทุกๆคนและทุกวัยได้รับประทานกันและทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ